ก็นะครับก็มาอยู่กับ Plants vs Zombies Fusion อีกรอบหนึ่งนะครับ คือรอบนี้ผมอะก็รอพวกมึงบอกใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้กูจะมาโปรให้ดู ว่าถึงกูโปรอันนี้กูโปร cooldown ด้วยนะ ตอนรอบตอนก่อนๆที่กูโปรอะ กูยังไม่ได้ไอ้นี่ ยังไม่ได้โปร no cooldown นะ เดี๋ยวนี่มาละ อันนี้คือกูโปรตังโปรหมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ คือมันไม่ชนะสักทีอะน้อง ขอพี่บ้างเถอะไอ้เหี้ยกูก็อยากชนะนะ เราจะโปรนะครับ อันนี้คือโปรนะ ดูก็รู้ ไอสัตว์ดูดีเหี้ยกูวางตัว กูอยากรู้มากเลยถ้ากูโปรมันจะชนะไหมนะ มันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ออกมานะ เพราะว่ามันยากมากจริงๆนะด่านนี้ คือกู หมดปัญญาจริงๆเหี้ยแม่งยากสัตว์ ก็คือพออุ้ยตัวนี้ดีดีดี กูคิดว่าอาจจะไม่ชนะมั้งเฮ้ยแต่อาจจะชนะก็ได้ เพราะว่าพอโปร no cooldown แล้วกูสามารถทำเลนได้ง่ายขึ้นนะ แต่กูจะเอาร่างกอซิลล่า โอเค ประมาณนี้โอ้ set up ไวมากพอโปรนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูมาโปรให้ดูได้สัตว์มาเจอกูไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ แม่งยากจริงยากจริงไอ้เหี้ยทีแรกก็คิดว่าเป็นเกมเด็กกากๆนะ ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ แต่เราขุดพวกตัวขยะออกเลย เช่นตัวนี้ไป โอเค ตอนนี้กูจะยังไม่ผสมนะ เดี๋ยวกูจะเอาร่างไอ้นี่ไปผสม ร่างอู้ได้ Star King ไม่ใช่ Star King เป็นร่างรอง ร่างรองของ Star King มาเยี่ยนี่ขยะไปไกลตีน โอเค อยากรู้จริงๆว่ามันจะชนะไหมสักครั้งหนึ่งกูขอร้องไอ้เหี้ยกูขอชนะมั้งเหอะ กูไอ้ด่านเหี้ยนี่มันเอากูมาเยอะละ โอเค เฮ้ยไหนๆก็เป็นระดับยากสุดละกูเอาไอ้นี่เลย Are you sure ไหนๆกูก็โปรแล้วนะก็ยากสุดไปเลย ไอ้เหี้ยทีนี้แหละถ้ากูโปรแล้วกูยังแพ้กูโดนด่าแน่เลยเหี้ยโอ้เหี้ยกระจอกว่าอะไรเงี้ย <laughs> ไอสัตว์กูเต็มที่แล้วเว้ย คือมันยากจริงๆนะด่านเนี้ย พวกมึงแบบอาจจะเป็นไงแต่กูไม่ได้เล่นไอเกมเหี้ยนี่มันขนาดนั้นอ่ะ ก็เลยไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอ้อันนี้อะไร ดูดิเหี้ยโคตรตึงอ่ะ หนาอยู่เหี้ยนี่ไปไกลตีนไปไกลตีนไปไกลตีน เราจะเอาแค่ตัวที่ดีๆนะ โอ้นี่ก็น่าสนใจ ไปปั๊มปั๊มปั๊ม เหี้ยถ้ากูยังแพ้อยู่นี่กูทำไงในสัตว์ แต่กูจะเพิ่มตัวนี้นะกันไอ้ลูกกิ้งมา โอเค โอเค โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้ ไปไปไปนี่ จอกอดซิลล่า โอเค โอ้มีก็อดซิลล่าเยอะขนาดนี้มันต้องชนะแล้วปะวะ เหี้ยพอโปรแล้วแม่งอะไรอะไรก็ดีขึ้นจริงๆนะเว้ย ไปไปไป โอ้ เห็นความหวังเลยว่ะเฮีย เฮียนี่ขวางโลกไป อุ้ยสวย สวยจัด โอ้ obsidian มาอีกตัวไว้ไหนดีเนี่ยไปไกลตีน เป็นร่างเทพนะหรือเปล่าวะมันสีนี้ปะเออสีนี้แหละมั้ง ร่างเทพอ่ะ นี้ไปไกลตีน นี่ด้วยไปไกลตีน watermelon โอ้เป็นไอ้อ้วน โอเคพอมี no cooldown แล้วเห็นมีหวังเลยวะ คือตอนแรกกูโปรตังอย่างเดียวไงมันเลยไม่ชนะ เพราะว่ากล่องของขวัญอะไรมันก็ cooldown เว้ย เจอแบบนี้กูแบบยิ้มเลยอะตอนเนี้ย กูพอกูเห็นความหวังไง ความหวังที่กูไม่ได้รู้จักมานานอะเฮีย มันเริ่มมาใหม่อีกครั้งอะสัตว์ ไอ อะไรดีวะ พูดที่นี่ออกแล้วกัน เฮ้ยไอ้เฮียนี่ดีกว่าแล้วย้ายไอ้เฮียนี่มาไว้นี่มันเปลืองช่อง โอเค ไอ้เฮียนี่ขยะไป นี่ โอเคได้อยู่ตัวเฮียนี่ก็ดี เอามาดูดเลือด โอเคไหวแน่รอบเนี้ยอู้ได้แทงมาอีกตัว แต่แนวหลังเหมือนเราจะยังเบาไปนะ คิดว่าแค่นี้ไม่น่าจะชนะพวกนั้นได้ แต่ลองก่อนอู้ได้มาอีกตัวผสมได้ไหมไม่ได้ ป้างโอเค ไอ้เคียนี่อะไรเนี่ยไปไกลตีน ไป โอ้กูมีไฟตรงนี้นี่นะ กูสามารถเอาไฟมาวางตรงนี้แล้วก็อันนี้ได้ โอเคเป็นร่างไฟเทพ โอเค โอ้ตัวยิงเทพไหมตัว เอาเป็นร่างน้ำแข็งก็ได้อะ ร่างน้ำแข็งก็ดีอยู่นะไม่แย่ไม่แย่ แต่เดี๋ยวตัวนี้ลองผสมดูก่อนว่าจะได้เป็นตัวปืนกลไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ไปไกลตีน <laughs> ไม่ได้ก็ไปไกลตีน อ้อวางทับไม่ใช่นี่ โอ้เป็นกระถางเหี้ยไปไกลตีน อุ้ยอันนี้ได้อีกตัวปะ วางทับได้ไหมโอ้ไม่ได้นะไม่ออกเป็นโอเดซี่ เหี้ยเห็ดกระโปกจัดมาแล้ว มาแล้วรอบนี้จะไหวไหม โอ้โหมึงดูขนาดกูโปเนี่ย ไหวไหมเนี่ย หมูมันถึกมากเลยเว้ย อู้ชนะเว้ยเฮ้ยอ๋อตัวนี้มันดันได้ เฮ้ยอย่างนี้มีหวังอย่างนี้มีหวัง อู้ อุ้ยสวยมากสวยไหมลูกอุ้ยอุ้ย อู้ผ่านเวฟแรกมาได้นะครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อู้ลุ้นเยี่ยวเหนียว เพราะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันเหี้ยจริงนะเว้ยมันกิ้งอ่ะมึงดูขนาดกูโปอ่ะยังเสียวตูดอ่ะเหี้ยโอ้ยโอ้ยของดี เหี้ยเอาออกไงเนี่ยไปเอาอะไรไปดีเนี่ย เฮ้ย เหี้ยขุดแม่งดิ เอานี้มาก่อนโอเคเกือบตาย ทำเตอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเหี้ย เหี้ยต้องชนแต่กูต้องพาเพื่อนมาเล่นอะไรสัตว์ กูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไปไกลตีน วอลนัทเหรออันนี้ กำลังจัดระเบียบตัวนะ ไอ้เชี่ยนี่ใช้แค่ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเพราะมันไม่ดูดอะ ปกติมันดูดใช่ปะล่ะเมื่อกี้ที่ไปลองมาคือมันก็ดูดนะแบบเวลายิงอะ มันจะดูดเล็งตัวละครนะแต่อันนี้มันไม่เล็งเพราะงั้น ช่างมัน ไอ้เชี่ยนี่ไปข้างหน้าเลย กำลังพยายามจัดระเบียบตัวละครนะ มีไม่จำเป็น อู้ ได้ร่างเทพอีกไหม โอ้ได้โอเคสวยเลย นี่มาช่วยกันยิงแล้วน้อง หิวอุ้ยเหมือนจะชนะเลยนะพอโปรแล้วก็ชนะนะ <laughs> ไม่แปลก <laughs> เรียกว่าไม่แปลกดีกว่า แต่ว่ามันก็แปลกอยู่เพราะมันยากนะ เอาละไอ้เคียนั่นมาอีกอะ ตุกตกตุกตุกตกตก สโลก่อน ไอตัวน้ำแข็ง มา ตัวแตงโมมา ทันไหมทันไหม ลองเร่งดู โอเค โอเค แข็งตายเหอะโอ้ตายสวยมากเฮ้ยเฮ้ยโชกุนโชกุน เฮียเฮียมากเฮียมาก เดี๋ยวโชกุนมันเข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้ตายเหอะ ชิบหายแล้วแล้วกูออินใจนั่นไปแล้ว เชี่ยเหมือนจะแย่เชี่ยเอาไงดีเอาหาอะไรมากิน เอาอะไรดีเอาอะไรดี เชี่ยเอาอะไรดีเนี่ยเอาอะไรให้มันกิน เฮ้ยนี่ไง โอเค ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวเหอะกูขอร้อง เหี้ยขนาดกูโปนะเว้ย เหี้ยขนาดกูโปกูยังจะแพ้ยิ่งเหรอเฮ้ย เหี้ยมึงเกินไป ไอ้เหี้ยโอ้ มึงคิดดูครับด่านเนี้ยไอ้เหี้ยขนาดกูโปรกูยังแพ้อ่ะไอ้สัตว์ เนี่ยนะครับโปรจริงนะเชียนี่เชียนจินนะ เอามาดูก็รู้ไอ้เหี้ยในเกมอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโปรยังแพ้อ่ะไอ้เหี้ยโปรยังแพ้อ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยหนักสัตว์เลยวะ เดี๋ยวกูลองรอบนี้นะแต่ว่ากูจะไม่เล่น RU ชัวร์นะ คิดว่าอาจจะชนะ เหี้ยมันยากจริงนะเว้ย โอเค ไปไกลตีน โอเค ไม่ได้ล่างคิง โอ้ได้ของดีมา รอบนี้จะชนะให้ดูนะ เป็นโปรแล้วก็จะเป็นโปรที่ชนะด้วยมา เชี่ยแม่งเครียดจริงเว้ย แบบ เครียดไม่ได้เลยอะ แต่กูว่ากูจะไปเล่นร่างตัวแดงนะ กูว่ารู้สึกร่างตัวแดงมันเก่งกว่ายังไงไม่รู้ พอเป็นร่างหัวหอมมันไม่ได้แดกไงมันแบบแดกแล้วข้ามเลนมันข้ามมาได้ไง โอเค โอ้ได้ของดีมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ได้นะ แต่ก๊อปตัวนี้มาก่อน โอเค อุ้ยอุ้ย ไวเกินน้องใจเย็น ตัวนี้ได้ มานี่พวกตัวดูดพวกตัวยิง ไปไกลตีนไปไกลตีน ไประเบิดไปเออ เฮ้ยตัวนี้อัพได้ โอ้ยากจริงนะ โอ้เหี้ยขนาดโปรอะไอสัตว์กูแค้นใจจริงนะเว้ย ขนาดกูโปรแล้วเนี่ยไอเหี้ย มันยังยากขนาดเนี้ย กูยังงงอยู่เลยพวกแบบทองทองแดงๆเนี้ยอันนี้คือตีติดไฟใช่ไหม แต่ไอแดงๆไอเหลืองๆเนี้ยคืออะไรไอเทานี่คือเป็นเหล็กมันจะถึกนี่ไง แต่งงแบบร่างอื่นมากเลย อู้ของดีตาคิงแปะเลย นี่ก็เป็นร่างเหล็กไว้หน้าๆหน่อย อันนี้ร่างขยะนะขุดเท โอเค โอ้นี่ก็น่าสนใจ เดี๋ยวกูจะหยุดไว้แค่ร่างนี้ก่อนนะ คิดว่ารอหาเตาไฟแปะมันน่าจะดีกว่า เคลียร์ไปไกลตีน มาอีกตัวละสวยจัด นี่ก็เป็นดาวเหล็กเหรอ ไม่ใช่มันเป็นดาวอะไรอะปินโดมไม่ได้เฮีย ช่างมัน โอ้ยเป็นวอลนัทน้ำแข็งอ่ะอยากได้วอลนัท วอลนัทออฟอะ เผื่อได้ตาคิงอีกตัวนะ ไม่ได้นะ ในร่างนี้ก็ยังดี แต่รอบนี้อาจจะมีหวังเพราะว่ามีตัวนี้2ตัวก็จริงๆรอบเมื่อกี้ก็กรอบได้นี่หว่า คิดไม่ทันนะ กูงี้แหละเฮียแก่แล้วสัตว์คิดช้า โอ้ยสวยจัด โอ้โหเฮีย โอ้ยเฮียกาช้าออกเฮียมากน้อง โอ้อันนี้ได้อยู่ ไปไกลตีน ยากอยู่ อ้อไอ้เฮียนี่ เราก็ต้องหาปืนกลไปใส่นะ มันทำเฮียได้เนี่ยแคคตัสเฮียเนี่ย โอ้บอดแข็งบอดกากมากรอบนี้ ยังไม่มีออเดซี่ดีๆสักตัวเลยนอกจากพวกนี้ ทำไงดีเนี่ยปอดขี้กากขี้เกียจมากเลยตอนนี้ สัตว์อัพผิด อะไรมันไร เสียไปเสียไปทิ้งไปทิ้งไป เฮ้ยรวมได้ไหมโอเค โอเค โอ้ ได้อยู่มั้งเนี่ย อาจจะได้อยู่หรือโอ้โหมาแล้ววะ เฮ้ยหยุดก่อน โอเค แข็ง แข็งไปอีกลูก โอ้จะบอดกูกากมากอะตอนเนี้ยอาจจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำมันดิ ทำมันสิรอเฮี้ยอะไรเออ ทับไปอีกลูก โอ้มึงถึกจังอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยถึกสัตว์ เออตายแล้ว โอ้โหแม่งยังถึกอะไอ้เหี้ย โอ้ นี่ได้อยู่ ถึงจะไม่ใช่ร่างออเดซี่แต่มันก็พอเล่นได้ ไปไปไป โอเค โอเค ไป โอ้ยเชี่ยสุ่มแม่งเป็นร่างน้ำแข็งอีกอะ เฮ้ยอยากได้ร่างปกติอะเอารวมได้ไหมไม่ได้วะ ก็เป็นร่างปกติจริงด้วยไอ้เหี้ย แล้วร่างปกติทำโคตรยากเลยไม่เห็นออกให้กูอีกที โอ้โหโคตรแรงอะ เหี้ยนี่ไปไกลตีนได้ละ ไหนออกมาเออ ไม่ใช่นี้หรออ๋อต้องเป็นแตงโมนี่ว่า เชี่ยไวสัตว์อย่างนี้แย่แน่ เฮ้ยแป๊บ ช้าก่อนนะนนท์ ไอ้เฮียแม่งมีโชกุนด้วยนี่ว่าลืม กูมัวแต่เน้นไอ้เฮียนี่ รอดอยู่ไหม ไอ้เฮียรอดปะชนะปะเนี่ย โอ้โห กูบอกเลยนะช่วงเนี้ยช่องกูอ่ะมึงจะได้เห็นไอ้คลิปเฮียเนี่ยยาวๆเลยสัตว์จนกว่ากูจะชนะเจอกันคลิปหน้าครับไอ้น้องไอ้สัตว์คุยเอ้ย